สามสิบเจ็ดบาทไปยังอันอันเวอร์ก้อนซ้ำสองกำปั้นได้ไหม
เออ
หมายว่าถูได้เป็นสองเหรียญวะ
สวัสดีครับ
สองเดือน
ก้อนหนึ่งสามสิบเจ็ดบาท
แต่ปกติแล้วสบู่อีวอนของเราก็ขายดีจำหน่ายดีอยู่แล้ว
บรรยากาศความ อบอุ่นหน้าเวทีนะครับความอบอุ่นหน้าเวที
จ้า
แมนครับ
เพิ่นกับเขามาสนับสนุนทีมงานสาวหน่อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
นี่คือการ
ครับ
มาแรกนี้นะครับ
สมนาคุณเด้
แมน
เออ
แมน
ให้กำไรขึ้นกำไรให้กับพี่น้อง
ครับ
เออ
อันว่าแมนว่าสามสิบเจ็ดบาทก้อนซ้ำพอหลอดถือเนี่ยพ่อแมนได้พี่น้อง
เพชรเกษมหกห้านะครับ
อันนี้
อันนี้เป็นเป็นสินค้าทดลอง
ค่า สินค้า
ครูเบียร์
เป็น
ตัวอย่าง
นะครับเอากาแฟ
สินค้าทดลอง
สินค้ามาแจก
ก้อนหนึ่งนี่ใส่ได้อยู่เป็นเดือนเลยครับพี่น้องครับ
มา มาแจก
เอา
ผู้ใดหนาสีแหล่ๆหนาสีคำแน่
นะครับ นะครับก่อนหน้านี้นะครับจะมีการ
เออ
ใส่สบู่ยิงอ่อน
ไล่
ใส่สบู่อิงอ่อน
เด้อ
นี่เห็นว่าคอยใส่แต่ขาวเลยเนี่ย
ขายกาแฟเอ็น บี ของครูเบียร์กับ
เนี่ยอาขาวแล้วทีนี้
เออ
มีเงินนะครับ
แมน
โอ้โหย
โอ้ยปกติเราคอยแล้วก็นี้
หลังจากขายเบิร์ดกะ
ปกติแล้วแหลกก็นี่
แมน
มากิจกรรม
ยังแต่ว่าได้กินข่อยน่ะ
ที่
แจกอยู่หน้าเวทีนะครับ
อันนี้ซ่องของโออุ๋งอิง
ไอของอุ๋งอิงแล้วว่าเดี๋ยวจะน้อยก็ให้ลา
เออ
เอาเพิ่นเราบอกผู้เบียร์กาแฟเฮา
ลองเพลงจะ
ในเวลา
ครับ
เช็คเศร้านะครับ
เอา
โอ้ขายดิบขายดีเลย
เมื่อนามาสนับสนุนเวทีสาวหน่อยแพ้เลยเนาะเอาไปทำการแจกซูเปอร์ไปรถ แมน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 
มีแต่ปัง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 อย่างเดียวขันมาไปน้ำกัน เอากาแฟครับผู้ใดได้กาแฟไปแล้วรับกาแฟกับสบู่ยวนไปแล้วเอาสบู่ยวนไปส่งใส่กาแฟแห้งกระเซ็ โอ้ย มันส่งใส่กันเมื่อไรสิ เปลี่ยนครับ โอ้ว่ามันกินใส่กันได้เนาะ เอาเด้อบัดนี้ มาตั้งอกตั้งใจบัดนี้
ครูเบียร์เอาสักเพลงไหม
เอาสิ
สักนิดหนึ่งเอาพี่อุ๋งอิงมาพี่ครูเบียร์จะร้องจะเต้น
พ่อ พ่อแหลม
ผมเองเป็นผู้ร้องครูเบียร์ผู้เต้น
เอาละมาตอนนี้
อ่าแล้วมีพระมีพระเอกรีวิวให้ด้วย
อาจารย์
พ่อแหลม
ขอเอาปาก เดี๋ยวอุ๋งอิงจะร้องเดี๋ยวครูเบียร์จะเต้น
โอ้ยพระเอกเอ็มวีไหม ข่อยเห็นหน้าพระเอกเอ็มวีข่อยก็สวง
ว่านักกินในเซ่
ขออนุญาตมีเพลงเพลงหนึ่งเด้อพอยุทธพอยุทธคะ
เวอร์ชันเวอร์ชันอุ๋งอิงมา
ขออนุญาตมีเพลงช้าเพลงหนึ่งเด้อค่ะ
ไม่ยังไม่กินแถวเดียว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอามาสามคนนี่มุเจ้าจะเกิดว่าพอกันครับครับครับฮะ โอ้ เอา คนเราคนเราคนเอาอีนี่มาดิเนี่ยไปยืนอยู่ข้างกันอุ้งยิงอุ้งยิงหาเทียยังบ่ซ้ำยังมึงกินบ่ขิงเทียสิเอามานี่ โอ้ย เออเอายืนไอ้ล่ะผู้เฒ่าๆไป
ยังอีก
เฒ่าๆขาดแต่ไม่ขี้ตาบอดตัวนี้
พาดบอลขึ้นมาขัดแต่คือว่าถนอมน้ำใจเนี่ย
ทึกเลี้ยงทึกเกี่ยวบนเราไฟเอา
พูดเถ่าๆพะนะว่า
อยู่นี่ล่ะ
ผู้คนมาท่านเถ่าอยู่ผีก็ได้ดอก
เท่ากันได้กินผงสรวนมูอยู่เด้อ
เอาสี่คนยืน
จะบอกต่อกินก็กินตาสดาละ
ยืน จะยืนเรียกกันสี่คนมึงเจ้าให้ตั้งซื้อที่ตั้งซื้ออย่างเหนียว
โอ้โห
จีบพี่น้องจีบ
แถวมึงไปยัง แถวแค่ไหนเขาห่างเนี่ย
เดี๋ยว ที่หลังมันยางออกก่อนมันบ่
เออ
พญาแหลมอยู่กลาง
เออ
เออฝั่งนี้เป็นพระถังซัมจั๋งเนี่ย
เออว่าอย่าว่าภาษาซ้ำจังเลย
พระแหลมนี่สิเป็นไส้หิว
มึงกะเอาจากนี้แน่
อีนี่สิเป็นกล้วยไก่นี่
บอกน้อยๆนี่เลยสิ
ฟังไม่ไหวนี่ โอ้ยเป็นเป็นเห็ด ปีศาจกระดูกหมาหน่อย อันจังซี่
โอ้ยให้เป็นให้ให้เป็นปีศาจฝันซะ
อันเขาเอาคือลิงอย่าเครียด
ไม่ยัง
เพราะว่ามันเป็นเอียงก่อนหรอไปสุพูทวีป
พระเอก พระเอกเด้พระเอกเด้
พระพระถังซัมจั๋งไปเอาพระไตรปิฎก
เราอยู่นี่คือจะว่าจะของพักเนาะ ไม่รู้นี่แตกมาเอ้ย
เอาอาจารย์เอาเปล่าเอาเปล่าเอา
มา เฮ้เฮ้เฮ้
เขาก็อยากเบิ่งผู้เจ้าเขาอยากเบิ่งคู่เบียร์
หนีไป เป็นชนะได้ไหมครับ ครูเบียร์เต้น เอาพ่อแหลมโยโยเกี่ยวให้เอกเอ็มมี่เกี่ยวให้เอกเอ็มมี่
เอาอันนี้เอาอย่างเอาบอกลูกไปน้องก็มาสวยแท้ละนางมางามแท้ละน้องแท้ละน้องเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคุณรอสบายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวฟ้าโทฟ้าต้องไปตาอ่อนซ้อนสมุนแต่ยังหาอ่อนเห็นแต่น้อยสปอร์ต
แหลมแหลมแหลม
เห็นแต่น้อยสปอร์ตก่อนเดี๋ยวนี้งามวันเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปมีมีเราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคุณรอสบายเอาได้พอแล้วนะเอาหมาน้องหมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปเราจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไทยบางกอก จะไปน้ำพี่บัวละน้องไปน้ำพี่บัวละน้องพี่พาไปสมองพี่จะพาไปเที่ยวน้องคนที่ก็พาใจใจก็ได้ที่ใจอายเป็นนะนะแต่นั่นแหละไม่เป็นนะแต่นั่นแหละนั่นแหละขอสัญญา พี่ขอสัญญา รักจริง
ครูเบียร์กับออมแอมนะจ๊ะ
เอาอันนี้เอาอย่างเอาบอกลูกไปน้องก็มาสวยแค่ละน้องมางามแค่ละน้องแค่ละน้องเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปเอาไว้คุณรอสบายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวสูงยาวฟ้าโทฟ้าต้องไปตาอ่อนซ้อนจะมาเห็นแต่ในยังหน้าบอยเห็นแต่น้อยสปอร์ตดงก่อนเห็นแต่น้อยสปอร์ตดงก่อนเดี๋ยวนี้งามวันเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปมีมีเราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคุณลอยสบายเอาได้พอแล้วนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไป ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำนะไปน้ำพี่ก็ละน้องไปน้ำพี่ก็ละน้องพี่บ่เคยเชื่อมองพี่จะพาไปเที่ยวกับน้องคนเดียวพาจะใจก็ได้แต่ใจอายแม่นนะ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 พี่ขอสัญญาจริงแต่พี่ขอสัญญาจริงแท้ จริงเออแท้
ถอยถอยเอาพี่ตายจะกินลาบพี่ตาย บ่เป็นของหาง่ายได้อีห่าหัวงอก
โอ้
ว่าเจ้าของเอาเต็ม
เมืองเขาละปานดาราไปเต้นอยู่ข้างเขาเอาไหมเอาเปล่าเอาไหมเอาเปล่ารุ่นนี้เขาเสียเอาไปยัง
เอาไปเผา
เอาไปตายใส่เงี้ย
บางน้อยๆคืออันนี้ไปเฟี้ยข้างเขาเขาเสียเอาไปยังเนี่ยถามเขาเอาไหมเอาไหมเอาเปล่าเขาเสียเอาไปยัง
เอาแล้วผมผมเอา
อันนี้ก็มาหาเงินเด้อบ่ได้มาหาหน่อไม้เด้อนี่ก็ได้
หมดสวง
เอาขอ
นั่น
ขออนุญาตน้องไม้ในเด้อ
นั่น
ทางโสมโอที่เพิ่นพร้อมสิแจกแล้ว
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ เดินนางเด้อเดินนางเด้อเด้อเด้อนางนี้เด้อ
โอ้
อ่ากูจะไปเศร้านี่ละกู
อาจารย์ นะครับขอบคุณสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดพี่ออมแอมนะครับ
ครับผม
ปล่อยมาเมื่อวานนี้หนึ่งวันสามแสนวิวโอ้
สุดยอด
ยอดวิวไม่ธรรมดาฉันปล่อยลงช่องสาวน้อยแพงติดมาแรงเลย
สมัย แมนอันนี้เป็นช่องใหม่
เป็นช่องไม่พอมันว่าท่านได้ผ่านกฎของการเป็นมาแรง
เป็นช่อง
แต่ว่ากับว่าท่านได้จบดอกงานนี่บ่ท่านได้บ่ท่านแล้ว
ไหลไปเรื่อย
ไหลไปเรื่อยๆฮอดสามโมงเช้ามื้ออื่น
อ่ะขอบคุณหลายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ๆกับผลงานเพลง กุลสไตล์หัวใจหมอลำ
ฉลอง
เอาอีกจักน้อย
นี่
ฉลองยอดขายของกาแฟ NB นะครับ
อีกจักน้อยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทางนี้มิกแล้วจักเพลงหนึ่งสักก่อนเดี๋ยวจังเงาทางเวทีเฮา
แม่
หน้า
เอาอาจารย์ส่งให้ด้านข้างก่อนนะครับเดี๋ยว
ห้องนะครับผู้เบียร์เต้นนะครับ
ออมแอมมีเสียงมันกุลสไตล์หัว
ให้